สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนการประมาณค่าจำนวนเต็มไปแล้วเนาะก็จะมีการประมาณค่าจำนวนเต็มสิบการประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนแล้วก็เต็มล้านนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปหมดแล้วก็คือเดี๋ยวครูจะทวนให้นิดนึงนะคะ ก็คือเช่น สมมุติเราจะประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยใช่ไหมคะ อันดับแรกให้นักเรียนลอกตัวเลขที่อยู่หน้าหลักร้อยไปก่อนให้หมดเลยนะคะ ก็คือลอกหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปก่อน ลอกตัวที่อยู่หน้าหลักร้อย อ่าลอกไปก่อนให้หมดใช่ไหมคะ จากนั้นมาสร้างช้อยที่หลักร้อยใช่ไหมคะว่าหลักร้อยเราจะใส่เลขอะไรดีนะระหว่าง เลขนั้นแหละ เลขเดิมหรือบวกไปหนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะใส่เลขไหนเราก็ไปดูตัวหลักสิบใช่ไหมก็คือดูตัวเลขที่อยู่หลังติดกับมันเลย ตัวที่อยู่ติดกับมันว่าตัวเลขตัวนั้นมันตั้งแต่ห้าขึ้นไปหรือน้อยกว่าห้าใช่ไหมคะ ก็คือถ้ามันเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้คือน้อยกว่าห้าใช่ป่ะถ้ามันน้อยกว่าห้าหลักร้อยเราต้องเอาตัวน้อยหรือเอาตัวเดิมใช่ไหมคะแต่ถ้ามันตั้งแต่ห้าขึ้นไปก็คือเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหมให้นักเรียนเอาเลขที่บวกไปหนึ่งใช่ไหมคะคือจำง่ายๆก็คือถ้ามันน้อยกว่าห้าเอาเลขน้อยเอาช้อยที่น้อยถ้ามันมากกว่าห้าให้เอาช้อยที่มากที่นักเรียนสร้างไว้ใช่ไหมคะสร้างตัวเลือกไว้ จากนั้นให้เติมศูนย์ไป สองตัวใช่ไหมคะก็คือถ้าหลักอ่าประมาณค่าจำนวนเต็มสิบนักเรียนต้องเติมศูนย์หนึ่งตัวเต็มร้อยเติมศูนย์สองตัวเต็มพันเติมศูนย์สามตัวเต็มหมื่นเต็มเติมศูนย์สี่ตัวเต็มแสนเติมศูนย์ห้าตัวและเต็มล้านเติมศูนย์ไปหกตัวแบบนี้นะคะส่วนวันนี้นะคะจะเป็นการนำค่าประมาณไปใช้แล้วนะคะทีนี้เราจะไปใช้ยังไงเขาบอกว่าในชีวิตจริงนะคะค่าประมาณจะถูกนำไปใช้เพื่อให้เกิดความสะดวกในการ สื่อสารนะคะอ่าเราจะใช้การสื่อสารใช่ไหมเวลาเราพูดเนี่ยเราจะไปพูดทุกหลักเนี่ยมันก็เป็นไงขี้เกียจพูดใช่ไหมคะโหพูดทุกหลักเลยมีถึงหลักล้านพูดทุกหลักเลยขี้เกียจพูดค่ะเราประมาณค่าเอาเลยเนาะทีนี้เรามาดูในหน้าที่สามสิบเก้าของเรานะคะเขาบอกว่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติสี่แห่งในพศ ในพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะมีอุทยานแห่งชาติอะไรบ้างมีภูหินร่องกล้า ใช่ไหมคะมีดอยอินทนนท์มีกุยบุรีแล้วก็มีเขาใหญ่ใช่ไหมคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูใช้สีที่มันแตกต่างกันดีกว่าเนาะโอเคอะภูหินร่องกล้าเนี่ยมีพื้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ดอยอินทนนท์ ดอยอินทนนท์ มีพื้นที่ สามแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไร่นะคะ โอเค คุณครูลืมอ่านไร่นะคะ ต่อไปกุยบุรีมีพื้นที่ หกแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่นะคะ และเขาใหญ่มีพื้นที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่นะคะ จากข้อมูลอ่าดังนั้นเขาก็จะมาประมาณใช่ไหมคะ คือเวลาเราประมาณนะคะ นักเรียนต้องวิเคราะห์เอาเองว่าเราจะประมาณเต็มอะไรดีนะคะ โดยนักเรียนให้นักเรียนไล่ ไล่มาจากไอ้ตัวเลขที่ใกล้มากที่สุดก่อนเนาะ อย่างเช่น จริงๆแล้วการนำไปใช้ตัวนี้นะคะ คือบางคนอาจจะประมาณอีกค่าหนึ่ง บางคนอาจจะประมาณอีกค่าหนึ่งนะคะ มันก็แล้วแต่นักเรียน แต่ทีนี้นักเรียนแค่ต้องประมาณให้ถูก แล้วก็เลือกที่มันสะดวกต่อการพูดเนาะ ก็คืออย่างอันนี้ใช่ไหมคะ ภูหินร่องกล้า เวลานักเรียนจะประมาณเนี่ย นักเรียนก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะประมาณเต็มอะไร ใช่ไหม ทีนี้หนูดู หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่น ถ้าหนึ่งเนี่ยมันมันใกล้ มันใกล้ใช่ไหมคะ ใกล้กับเลขศูนย์ใช่ไหม แต่ว่า เก้าหมื่นเนี่ยมันใกล้กับมันมันต้องบวกเพิ่มขึ้นไปใช่ป่ะ กับ หนึ่งพันเนี่ยมันควรจะปัดลงปัดออกได้ให้เป็นศูนย์ได้ใช่ไหมคะหนึ่งตัวหน้าก็ปัดลงให้เป็นศูนย์ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราปัดปัดหนึ่งตัวหน้าลงไปเลยก็คือเหลือ เก้าหมื่น อย่างเงี้ย มันก็ห่างไกลจากความเป็นจริงเกินไปใช่ป่ะ มันมีตั้ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมคะ ถ้าเราปัดอันนี้ลงให้เหลือแค่ หนึ่งแสน พื้นที่มันจะหายไปตั้ง เก้าหมื่น ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ควรจะเป็น อ่า เราก็แต่แต่ถ้าถ้าเราประมาณเต็มแสนเนี่ยค่ะ ก็ได้อยู่นะ ถ้าเราประมาณเต็มแสนเนี่ย มันก็แล้วแต่นักเรียนอะดูว่าค่าอันไหนใกล้เคียงมากที่สุดเนาะ ถ้าหนูประมาณเต็มแสนใช่ไหมคะ ตัวนี้หนูจะเอาหนึ่งหรือเอาสองใช่ป่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราจะเอาหนึ่งหรือเอาสองไปดูตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาสองดังนั้นถ้าหนูประมาณเต็มแสนหนูก็จะได้ สองแสนไร่ หนูว่าใกล้เคียงไหมคะ คือประมาณตัวตัวจำนวนจริงๆ คือหนึ่งแสนเก้าหมื่นเลยนะ บวกอีกแค่ไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมก็จะถึงหนึ่งสองแสนและ ดังนั้นครูคิดว่าเนี่ยถ้าเราประมาณเต็มแสนมันก็คือค่าใกล้เคียงใช่ไหมคะ หรือถ้านักเรียนจะประมาณเต็ม หมื่นได้ไหม ถ้าหนูประมาณเต็มหมื่นหนูก็จะประมาณได้เท่าไหร่ลูก ถ้าหนูประมาณเต็มหมื่นหนูจะประมาณได้เท่าไหร่คะ อ่า เมื่อกี้เต็มแสนได้สองแสนใช่ไหมคะ ถ้าหนูประมาณเต็มหมื่นหนูก็จะได้เท่าไหร่ หนูก็อันนี้ใช่ป่ะ เอาเก้าหรือเอาสิบใช่ไหมตัวหน้าลอกมาก่อนหนูก็จะได้หนึ่งแสน เอาเก้าหรือเอาสิบดูตัวข้างหลัง เอาเก้าใช่ป่ะ แล้วก็เต็มหมื่นเติมศูนย์กี่ตัว สี่ตัวหนูก็จะได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นใช่ไหมคะใกล้เคียงไหม ก็ใกล้เคียงเหมือนกันใช่ป่ะทีนี้มันก็อยู่ที่หนูเลือกแล้วว่าหนูจะเอาเต็มแสนหรือเต็มหมื่นใช่ป่ะมันอยู่ที่ความเหมาะสมแต่อันอ่ามันอยู่ที่ความเหมาะสมนะคะว่านักเรียนจะเลือกอะไรเนาะ ทีนี้นักเรียนก็ ต้องพิจารณาเอาเองแหละทีนี้อันนี้มันก็จะไม่มีถูกไม่ผิดเว้นแต่ว่านักเรียนประมาณค่าผิดนั่นเองอ่ะลองดอยอินทนนท์นี้เราควรจะประมาณเต็มอะไรดี เนี่ยมันเกินมาแค่พันกว่าใช่ป่ะเราเราปัดมันทิ้งไปเลยได้ป่ะเอาแค่สามแสนเลยได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะสามแสนเลยเนาะก็คือมันห่างห่างจากจำนวนจริงอะจำนวนจริงๆของมันแค่พันพันนิดๆเองเนาะเราก็อ่ะประมาณสามแสนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราต้อง อันนี้นักเรียนต้องมีไหวพริบเองและเราเราต้องรู้จักมีไหวพริบเนาะ ถ้ากุยบุรีล่ะคะกุยบุรีควรจะประมาณเท่าไหร่ดี ควรอ่าตรงนี้มันเป็นศูนย์เราควรจะปัดเศษทิ้งเลยไปไปเลยไหมหรือว่าเราควรจะบวกอันนี้เพิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยเรียนคิดว่าไงดีมันถึงจะง่าย อ่าปัดทิ้งไปเลยใช่ป่ะเป็นหกแสนไร่ไปเลยใช่ไหมคะ หรืออ่ามาดูเขาใหญ่เอาเป็นอะไรดี เขาใหญ่เอาเท่าไหร่ดีคะ เอาเท่าไหร่ดี ปัดสามแสนทิ้งเลยไหม อืมมันแลน้อยไปไหมเอ้ยมันแลปัดทิ้งเยอะไปไหมคะ เยอะไปเนอะสักเท่าไหร่ดี ครูคิดว่าอันนี้มันน่าจะปัดปัดสักไม่เกินหมื่นเนาะปัดสักประมาณ เหลือเราจะประมาณเต็มหมื่นอะปัดออกไม่ถึงหมื่นใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นไม่ห้าก็หกใช่ไหมคะอันหน้าลอกมาก่อนเอาห้าหรือเอาหกข้างหลังเป็นสาม เอาห้าหรือเอาหกเอาห้าใช่ป่ะปัดทิ้งไปแค่สามพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเราไม่ควรจะห่างกันเยอะอะเนาะอืม อย่างอันนี้เห็นไหมจากข้อมูลเขาก็ประมาณตัวนี้ใช่ไหมคะเป็น เป็นเต็มแสนใช่ป่ะก็เลยได้สองแสนเหมือนเมื่อกี้นี้ข้างบนที่ครูทำให้ดูเนาะ อ่าแล้วก็ ของอินทนนท์เมื่อกี้นี้เขาเอาประมาณสามแสนเห็นไหมเหมือนกันเลยหกแสนหรืออันนี้ เห็นไหมสามแสนไร่หกแสนไร่หรืออันนี้สิบสี่ไร่ก็แสดงว่าตัวนี้เขาปัดปัดตัวนี้ขึ้นใช่ไหมอ่าเขาปัดตัวนี้ขึ้นใช่ไหมคะแสดงว่าเขาประมาณเต็ม เต็มแสนใช่ไหมเออเขาประมาณเต็มแสนเขาก็จะได้ เท่าไหร่คะ อ่าเต็มแสนใช่ป่ะแสดงว่าหลักล้านอันนี้ไม่สามก็สี่เนาะหลักล้านเขียนเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เอาสามหรือเอาสี่ค่ะอันนี้เป็นห้าเอาสามหรือเอาสี่เอาสี่แล้วหนูเติมศูนย์ไปกี่ตัว ห้าตัวใช่ป่ะเออมันก็เลยได้หนึ่งล้านหนึ่งสิบแสนสิบสี่แสนไร่หรือหนึ่งล้านสี่แสนนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะเรามาดูต่อนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องตระหนักเกี่ยวกับการนำค่าประมาณไปใช้คือ คืออะไร อันนี้คือส่วนสำคัญเลยนะ คือเราจะต้องเลือกใช้ประมาณค่าประมาณให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างไร เรามาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าถ้าต้องการซื้อผงผงซักฟอกสองถุง ต้องจ่ายเงินประมาณกี่บาทนะอ่ะหนูเห็นไหม ตรงนี้สองร้อยเก้าสิบสามประมาณเป็นเท่าไหร่ดี ประมาณเป็นสองร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะ หรือถ้าไม่ประมาณสองร้อยเก้าสิบประมาณเป็นอะไรได้สามร้อยใช่ไหมมันใกล้เคียง มันใกล้เคียงใช่ไหมคะสองร้อยเก้าสิบหรือไม่ก็สามร้อยใช่ป่ะ เห็นไหมอันนี้เขาบอกว่า เห็นไหมมันไม่มีคำตอบตายตัว อันนี้เขาบอกว่าถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบเขาจะได้สองร้อยเก้าสิบใช่ป่ะเขาเอาไปคูณสองเขาจะต้องจ่ายเงินประมาณห้าร้อยแปดสิบบาท แต่ถ้าเขาประมาณเต็มร้อยเขาจะได้ถุงละสามร้อยดังนั้นเขาจะจ่ายเงินประมาณซื้อสองถุงก็คูณสองเข้าไปใช่ไหมคะหกร้อยบาท การประมาณอันไหนมันเวลาหนูคูณเลข อันไหนง่ายกว่ากันคะ อันนี้หรืออันนี้อันไหนคูณเลขง่ายกว่าลูก อันไหนคูณเลขง่ายกว่าอ่าอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คูณเลขง่ายกว่าใช่ไหมลูก หนูก็แค่เอาสามไปคูณสองได้หกแล้วใส่ศูนย์สองตัวใช่ป่ะ อันนี้คูณเลขง่ายกว่าดังนั้น ถ้าเป็นสถานการณ์จริง เราไม่มีเครื่องคิดเลข เรากำลังไปซื้อของใช่ไหมกำลังไปซื้อของที่ห้างใช่ป่ะ เราก็ใช้แบบนี้จะเหมาะสมกว่าใช่ไหมคะ คือคิดง่ายกว่าเนาะ โอเค เราก็เลือกแบบสามร้อยคำนวณง่ายกว่า เราจะต้องเลือกอันไหนที่มันคำนวณง่ายกว่า อันนี้นักเรียนต้องคิดแล้วนะ อ่ะ เรามาดูอันนี้ กระทรวงสาธารณสุขรายงานว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสิบ คน ซึ่งโรคนี้เป็นสาเหตุเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดด้วย โดยมีผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือด สองแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน เราก็จะประมาณให้เต็มล้านไปเลยใช่ไหม ถ้าประมาณเต็มล้านของของตัวนี้ของตัวนี้ใช่ไหมคะ ประมาณประมาณเต็มล้านของเลขนี้ก็จะได้ประมาณหนึ่งล้านเลยใช่ป่ะ เพราะว่าสองมันน้อยกว่าห้าเราก็ต้องเอาหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็จะประมาณได้หนึ่งล้านคน แต่ถ้าหนูประมาณเต็มล้านขาดโรคหัวใจขาดเลือดประมาณเต็มล้านเหมือนกันเป็นไง เต็มล้านมันคือศูนย์ใช่ไหมคะ ล้านคือศูนย์อันนี้จะเป็นสองสี่สี่หนึ่งหกเจ็ดใช่ไหมลูก ถ้าหนูประมาณเต็มล้าน ล้านของหนูหนูจะเลือกศูนย์หรือเลือกหนึ่งหนูต้องไปดูเลขสองใช่ปะเลขสองหนูมันน้อยกว่าห้าหนูต้องเลือกศูนย์ใช่ปะหนูก็จะอ่า หนูก็จะต้องใส่ใส่ศูนย์ใช่ไหมคะหนูก็จะได้ประมาณเป็นศูนย์ล้านใช่ไหมคะเป็นหนูประมาณเต็มล้านอะแล้วหนูต้องใส่ล้านศูนย์ไปอีกหกตัวมันกลายเป็นอะไรศูนย์คนใช่ไหมคะเนี่ยที่เขาบอกมานะคะก็คือถ้าหนูประมาณเต็มล้านเหมือนกันเนี่ยทั้งอันนี้และอันเนี้ยถ้าหนูประมาณเต็มล้านเหมือนกันมันจะกลายเป็นศูนย์ใช่ไหมคะมันก็เป็นไงสมเหตุสมผลไหม ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันสมเหตุสมผลใช่ไหมคะก็คืออันนี้เราจะไปประมาณเต็มล้านเหมือนอันบนนี้ได้ไหมอันนี้จะไปประมาณเต็มล้านเหมือนอันนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเพราะถ้าอันนี้ประมาณเต็มล้านเฮ้ยศูนย์คนหายไปเลยแสดงว่า แสดงว่าผู้มีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงหนึ่งล้านคนประมาณหนึ่งล้านคนซึ่งความดันโลหิตสูงเป็นสาเหตุที่ทำให้ให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดโดยมีผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดศูนย์คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ดังนั้นไอ้ผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดตัวเนี้ยค่ะ เราก็จะประมาณเต็มล้านไม่ได้เราก็ต้องเลือกอันที่เหมาะสมก็ควรจะประมาณเต็มอะไร เต็มแสนใช่ไหมคะเหมือนตัวอย่างอันนี้เห็นไหมเขาบอกว่าดังนั้นจึงควรประมาณจำนวนผู้ป่วยโรคขาด โรคหัวใจขาดเลือดจำนวนเต็ม แสนใช่ไหมซึ่งเราจะได้สองแสนคนใช่ไหมก็คืออ่าไหนลองมาช่วยนิดนึงสองแสนหลักแสนจะเอาสองหรือเอาสามไปดูตัวข้างหลังเอาสองหรือเอาสาม เอาสองใส่ศูนย์กี่ตัวหลักแสน ห้าตัวนะคะเห็นไหมได้สองแสนคนนะคะเราเรียนมาแล้วนี่คือการนำไปใช้นะเราต้องเลือกที่มันทำไมคะ เหมาะสมใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดู อ่าเรามาดูอีกนิดนึงหน้านี้ อ่ะการใช้น้ำประปาในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อ่ะครูเพิ่มนิดนึงเนาะนักเรียน เวลาเราอ่านนะคะครูฝากไปถึงการสอบอ่านภาษาไทยด้วยเลยเออเพิ่มเติมภาษาไทยให้ไปด้วยเลยนะคะคือเวลาที่นักเรียนอ่านนะคะนักเรียนจะต้องอ่านเต็มๆเนาะเราจะไม่อ่านย่อบางทีครูอาจจะเผลอไปก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าตามหลักถูกต้องตามหลักของภาษาไทยแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องอ่านหนังสือให้เต็มนะคะอย่างเช่นเวลาเขียนเนี่ยเขาเขียนย่อได้แต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านให้เต็มฝากไปถึงการสอบภาษาไทย ครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องมีสอบการ อ่าอ่านเขียนใช่ไหมคะนั่นแหละเวลานักเรียนอ่านนักเรียนต้องอ่านให้เต็มนะคะเช่นสมมุติตรงนี้เห็นไหมคะคำว่ากรุงเทพใช่ป่ะหนูจะอ่านว่าพื้นที่กรุงเทพแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นภาษาพูดเวลาหนูอ่านหนังสือหนูจะต้องอ่านว่ากรุงเทพมหานครหนูต้องอ่านตัวเต็มนะอย่างเช่นอันนี้เห็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อ่านพศใช่ไหมคะบางทีครูก็เป็นแต่ว่าเวลาเราสอบอ่านจริงๆอะนะนักเรียนจะโดนตัดคะแนนดังนั้นนักเรียนต้องอ่านพุทธศักราชนะคะเราต้องอ่านตัวเต็มเราจะไม่อ่านตัวย่อเนาะครูก็จะพยายามอ่านเป็นตัวเต็มถ้าครูไม่ลืมนะเออคือครูจะพยายามบอกนักเรียนตลอดเวลาเราอ่านอะ ต้องอ่านเต็มเวลาเขียนเขียนย่อได้นะคะอ่ะเรามาดู การใช้น้ำประปาในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะเขามีมาให้ทั้งหมด สี่ วัน คือมีวันที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า สิบหก เมษายนใช้น้ำไปประมาณเท่านี้เท่านี้อ่ะเขาให้ข้อมูลมานะคะเขาให้อะไรมา ข้อมูลที่มันเป็นอะไรคะข้อมูลแบบ ประมาณมาใช่ไหมคะ จากข้อมูลแสดงการประมาณค่าอ่าจากข้อมูล การแสดงปริมาณน้ำประปาด้วยค่าประมาณเต็มอะไรนักเรียนดูสิเขาประมาณค่าเต็มอะไร เต็มอะไรมันมีหลักอะไร เต็มอะไรลูกเต็มแสนใช่ไหมคะหรือนักเรียนจะดูศูนย์ข้างหลังก็ได้ใช่ป่ะ หนูดูศูนย์ข้างหลังก็ได้ใช่ไหมคะเวลาเราประมาณเต็มอะไรเราถึงจะใส่ศูนย์ห้าตัว เต็มแสนใช่ไหมคะเห็นไหมแสดงว่าเขาประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเพื่อทำให้สะดวกต่อการ อ่านข้อมูลและง่ายต่อการ เปรียบเทียบใช่ไหมคะเออ แต่ถ้าเต็มล้านได้ไหมคะประมาณ แต่ถ้าหนูจะไปประมาณเต็มล้านเนี่ยถ้าเราประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านเนี่ยค่ะ เราจะพบว่า อ่าถ้าเราประมาณเต็มล้านเราจะพบว่า เกือบทุกวันเลย เป็นห้าล้านหมดเลยใช่ป่ะ ใช่ไหม ถ้าหนูประมาณเต็มล้านอ่ะหนูลองดูหนูประมาณเต็มล้านสี่หนูจะเอาสี่หรือเอาห้าหนูไปดูข้างหลังใช่ไหมคะเป็นเลขห้าหนูต้องเอาห้าหนูก็จะได้ห้าล้าน ใช่ไหม อ่าถ้าหนูประมาณเต็มล้านนะอันนี้หนูจะเอาสี่หรือเอาห้าอันนี้เลขหกหนูก็ต้องเอา ห้าเห็นไหม เออ อันนี้ สี่จะเอาสี่หรือเอาห้าอันนี้เป็นแปดเอา ห้าใช่ไหม อันนี้ห้า หรือหกไปดูข้างหลังก็ต้องเอาห้าเห็นไหมถ้าหนูประมาณเต็มล้านทุกวันเนี่ยมันจะห้าล้านหมดเลยใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเป็นไง เราก็จะมันจะไม่เกิดความแตกต่างของข้อมูลใช่ไหมคะเราก็จะเปรียบเทียบในแต่ละวันไม่ได้แต่ถ้าเต็มแสนเนี่ยเราจะเริ่มเปรียบเทียบได้แล้วโอเคไหมคะเขาก็เลยไม่ประมาณเต็มล้านเขาก็เลยประมาณเต็ม แสนแทนนะจ๊ะแบบนี้เนาะต่อไปเราลองมาดูการเขาบอกว่าการใช้ค่าประมาณบางสถานการณ์นะคะอาจทำให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายได้เช่นการผสมอ่าเห็นไหมการผสมสารเคมีไม่ควรใช้การประมาณเพราะอาจเกิดให้ความเสียหาย ต่อทรัพย์สินหรืออันตรายได้เช่นยังไง สารเคมีเนี่ยมันมันค่อนข้างอันตรายนะคะดังนั้นส่วนผสมเนี่ยเราจะประมาณค่าไม่ได้เด็ดขาดถ้าเราเกินไปแม้แต่นิดเดียวนะคะมันอาจจะทำให้สารเคมีที่เขาผสมไปเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้หรือว่าอาจจะ อ่าสมมุติเป็นสารเคมีที่แบบบางทีเขาใส่ไปในอาหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้แบบนี้นะคะดังนั้นการผสมสารเคมีเขาถึงไม่แนะนำให้ประมาณค่าเพราะว่ามันจะต้องเป็นค่าเป๊ะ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 เลยนะคะห้ามประมาณห้ามเกินแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้เนาะ อ่าเนี่ยเห็นไหมการผลิตอาหารสำเร็จรูปเขาก็จะไม่ใช้การ ไม่ใช้การประมาณเพราะอาจทำให้อาหารไม่ได้มาตรฐานนั่นเองนะคะอย่างที่ครูบอกมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้แล้วก็มี นอกจากนี้นอกจากนี้นะคะเขายังไม่ใช้ ค่าประมาณกับตัวเลขที่ไม่ได้ใช้แสดงปริมาณตัวเลขที่ไม่แสดงปริมาณมีอะไรบ้างเช่น บ้านเลขที่ ประมาณได้ไหมไม่ได้ถ้าหนูประมาณบ้านเลขที่เออนักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งจดหมายไปให้นะคะนักเรียนอยู่บ้านเลขที่ประมาณบ้านเลขที่ประมาณเท่าไหร่หนูก็บอกประมาณประมาณห้าสิบแต่จริงๆแล้วหนูหนูบ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดครูใส่ไปห้าสิบหนูจะได้รับจดหมายไหมคะ ไม่ได้เนอะ <laughs> ก็ส่งไปให้คนอื่นแทนไม่ใช่นักเรียนนะคะดังนั้นบ้านเลขที่ประมาณไม่ได้หมายเลขโทรศัพท์ประมาณได้ไหม ผิดไปตัวเดียวก็โทรไปหาคนอื่นแล้วใช่ไหมคะดังนั้น อ่าบ้านเลขที่หมายเลขโทรศัพท์ประมาณไม่ได้นะคะต้องตรงๆเป๊ะๆเพราะถ้ามันผิดไปแค่ตัวเดียว เป็นไง ไปหาคนอื่นทันทีเลขประจำตัวนักเรียนอย่างนี้ประมาณไม่ได้เพราะของใครของมันเออถ้าประมาณของหนูประมาณของหนูเป็นเต็มสิบมันอาจจะไปเป็นของเพื่อนอีกคนนึงจากแทนที่ครูบอกว่าเฮ้ยเลขที่เนี้ยเลข ประจำตัวนักเรียนเนี้ยต้องสอบได้ที่หนึ่งประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้แทนที่หนูจะได้ที่หนึ่งครูไปประมาณ ให้อีกคนหนึ่งกลายเป็นว่านักเรียนเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ที่หนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเกิดความผิดพลาดดังนั้น ประมาณไม่ได้นะคะรหัสไปรษณีย์ก็ประมาณไม่ได้นะคะเพราะว่ามันก็จะส่งจดหมายไปผิดเลขทะเบียนรถประมาณไม่ได้โอเคปะ อะไรแบบนี้วันเกิดประมาณได้ไหม วันเกิดประมาณไม่ได้นะคะพศ ประมาณได้ไหม ประมาณไม่ได้นะคะอย่างวันวันเดือนปีเกิดเนี่ยประมาณไม่ได้เพราะของใครของมันใช่ไหมเออ เวลาล่ะคะเวลาประมาณได้ไหม เวลาประมาณได้เนาะอ่ะทีนี้อันนี้เป็นการบ้านครั้งที่สองนะคะหน้าที่สี่สิบสองนะตรวจสอบความเข้าใจก็คือให้นักเรียนทำการบ้านนะเขียนไว้ข้างบนด้วย การบ้านสองนะคะ เห็นไหมการบ้านสองอันนี้ให้นักเรียนไปอ่านข้อมูลนะคะที่เขาให้มาเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะคะสายสีเขียวเข้มอะไรของเขาไม่รู้แหละนักเรียนก็ลองไปอ่านดูแล้วนักเรียนก็ลองพิจารณาดูว่าหนูจะประมาณเต็มอะไรดีนะหนูก็ลองคิดดู อ่ามันมีเต็มอะไรบ้างไม่รู้แหละหนูจะประมาณอันไหนให้มันเกิดความแตกต่างกัน โอเคไหมสมมุติระหว่างเดือนเดือนเหมือนกันหนูก็จะต้องประมาณเต็มเหมือนกันนะสมมุติอย่างอันนี้เดือนเมษากับเดือน มีนาใช่ไหมคะ หนูจะไปประมาณเดือนเมษาเป็นเต็มร้อยแล้วก็เดือนมีนาเต็มหมื่นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันเป็นข้อมูลประเภทเดียวกันหนูต้องประมาณจำนวนเต็มที่มันเหมือนกัน เต็มร้อยก็เต็มร้อยเหมือนกัน เต็มพันก็เต็มพันเหมือนกัน โอเคไหมคะ เพื่อสะดวกต่อการเปรียบเทียบไม่ใช่นึกอยากจะอันไหนก็อันไหนนะ หนูต้องดูประเภทข้อมูลด้วยนะคะ ประเภทข้อมูลเดียวกัน อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ให้ประมาณจำนวนเต็มที่มันเหมือนกัน โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำดูนะ แล้วก็เขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้มาด้วยนะคะ จงยกตัวอย่างสถานการณ์ที่มีการนำค่าประมาณไปใช้อย่างเหมาะสมมาหนึ่งตัวอย่าง เช่น อะไรประมาณอะไรดีหนูก็ยกตัวอย่างมา เช่น สมมุติ อ่า การประมาณค่าไฟ ตั้งแต่เดือน การประมาณค่าไฟที่บ้าน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม อย่างนี้ได้แล้วหนึ่งตัวอย่างนะคะ ห้ามลอกครูนะ คิดเอาเอง ไปลอกห้ามลอกครูนะคะ ให้นักเรียนไปคิดเอาเองอะสมมติการประมาณค่าไฟมีอะไรอีกที่เราประมาณได้ประมาณวันเกิดได้ไหมไม่ได้ใช่ปะประมาณจำนวนน้ำตาลทรายที่ใส่ไปใน อาหารสำเร็จรูปได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะ มันจะทำให้เสียรสชาติใช่ไหมก็คือพวกส่วนผสมอาหารต่างๆ มันต้องไม่ประมาณ มันต้องเป็นส่วนผสมที่ พอดีเป๊ะๆนะคะ เราจะต้องใช้ตัวเลขอื่นๆ เช่น ประมาณเงิน เงินอะไรต่างๆ เงินมันก็จะมีเงินอะไรบ้าง ค่าน้ำค่าไฟ เงินมาโรงเรียน เงินเดือน อะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างว่ามีอะไรที่นักเรียนสามารถประมาณค่าได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาในไลน์กลุ่มของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ